สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการสนองงาน แบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระราชทานแนวพระดำริ โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากล เป็นที่นิยมในทุกเพศ ทุกวัย และทุกโอกาส ให้หน่วยงานภาครัฐของไทยนำไปขับเคลื่อนและขยายผล บูรณาการองค์ความรู้จากภูมิปัญญาพื้นถิ่น ก่อเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานร่วมสมัยเป็นสากล ตามแนวพระดำริ Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืน ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายพื้นถิ่นจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ที่สะท้อนวิถีชีวิต วัฒนธรรม และธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของประเทศไทย ทำให้ผ้าไทยมีความทันสมัย โดดเด่นในโลกยุคใหม่ได้อย่างภาคภูมิ อันเป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนคนไทย พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน แบบผ้าลายพระราชทานจำนวน สิบแปด ลาย เช่น ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ผ้าบาติกลายปาเต๊ะร่วมใจเทิดไทยเจ้าหญิง ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา เป็นต้น พระราชทานให้แก่ช่างหัตถกรรมไทยและกลุ่มทอผ้าทั่วประเทศ นำมาซึ่งการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนอย่างทั่วถึง ยังผลให้ประสบนิกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ทรงเป็นพลังยิ่งใหญ่ในการพัฒนาต่อยอดและเผยแพร่คุณค่ามรดกแห่งวัฒนธรรมไทย สู่ผลงานหัตถศิลป์ร่วมสมัยให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ผลงานของพระองค์ได้รับความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบสาม ฉบับ เป็นงานลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ และเครื่องหมายการค้า เป็นแรงบันดาลใจและต้นแบบให้ประชาชนคนไทย ตระหนักในความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญา ด้วยพระปรีชาสามารถด้านทรัพย์สินทางปัญญาดังกล่าว ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก World Intellectual Property Organization WIPO ขอพระราชทานถวายรางวัล ความเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์ WIPO Award for Creative Excellence เพื่อแสดงถึงพระวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ อันเป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติ ในด้านทรัพย์สินทางปัญญา ทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทของพระอัยกาและพระปิตุฉา ซึ่งไวโป้ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลสูงสุดดังกล่าวมาก่อนหน้านี้